ทักทายสบายดีเพื่อนพี่น้องหมดทุกคนเนาะ นี่ก็อยู่หายอยู่หน้าคือเก่าทุกคนเลยฝนตกแห้งคืนนี้นะแต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ทุกคนเลย เฮาว่าสิมาเบิ่งคลิปเฮา ว่ามันน่ะ มีปลาบ่แต่น้ำลายนะทุกคนเดี๋ยวเฮาก็ไปพยายามลองเบิ่งมันละได้บ่ แม่ว่างยางก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำหลัง แต่น้ำลายแห้งนะทุกคนเลย ตอนมากับน้ำ เต็มหมดทางนะ คุณนะทุกคนน้ำนะ น้ำลายขนาดทุกคนเลย ตัวแม่วางลงท่าเดี๋ยวเฮาลง อันนี้จิ๊บเฮาได้ซื้อไว้นะ
อะไรบ่นะทุกคน น้ำน้ำละลายด้วย
ไงทุกคน ซื้อทุกคนเลยแต่ปลา ปลาน้อยนะทุกคน เก่งกันนี่มา พูดมาพูดมา เสือกพูด มันแห้งโคตรเลย นี่ก็ยังตกอยู่คนนะมืดขนาดนั้น ตกตะคืนนี่ทุกคนนะ นี่ก็ยังตกดินอยู่ นี่ทุกคน ฝนตกนะปลาบินขึ้นมาพี่เลยปลาเค็งตัวใหญ่เลยนะ
มันเป็นบีมของไม่ใช่
นี่นะทุกคนใหญ่เลย อ๋อทุกคนนี่ปลา ปลาขึ้นมานี่มองแยงเอายั่งมานี่ทุกคน ปลาดุกปลาขอติ่มอยู่มองนี้นะ นะฮะ อันนี้นะ นี่ปลาดุกนี่ก็ตัวใหญ่เจ้าทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะพันเอาทุกคนเลย มันมันจะลงไปลุมทุกคน อันนี้เป็นเป็นน้องอีน้องนึงนะทุกคน นี่นะนะ แต่นี่เขาเอาเอาแย้งมามามาย่างไว้นะทุกคน หาปลานะปุ๊ อาวุธเข้ามาหาปลามันนี่แหละ เขามีให้แบบทุกคนเข้าเห็น เขาเห็นปลาอยู่ในนั้นนะทุกคนเลยเขาเห็นปลาหลายคนแล้วเขาเมื่อเมื่อเอาแหลมนี่มาแท่งเอา แล้วทุกคนมากันเลย มันแบบนี้เลย มันง่ายอย่างนี้เลย ปลาเดียว นี่แกเป็นแค่นี่นะดำๆนั่นนะ ดำนั่นนั่น
ไม่ได้เห็น
ไอ้ทุกคน นะแค่พูด ได้ชำนี้แล้วทุกคนเลยปลาจิ๊บเอานะ ได้บิลายไปเลยทุกคนเลย จิมกด้วยทุกคนมาเลยนะ
หมกคือหม้อ
อันนี้ก็
หมกคือบ่ตอง ยังเอาไปเอา
ฟับ เสี่ยวมาคิดจากน้อยทุกคนเลย เดี๋ยวเขาก็
อืม
ล่นล่นน้ำมันเฮาเดี๋ยวก็เขาก็สิมกเสื้อเบอร์ตองทุกคนมาเลยนะ เฮ้ย
ฮะนะ
ทุกคน มกแล้วเรียบร้อยบัดนี้เราก็สิเอาไปนึ่งเลยทุกคนมาเลยนะ พูดละค้างโหดทาอยู่พูดละ ที่เราเอาไปซื้อโหดเลยทุกคนเลย นี่ซื้อโหดเลย นึ่งเอาทุกคนเลย มกนึ่ง ปิดเบอร์ตองอีชั้นหนึ่ง สองชั้น ก็ค่อยโกบทุกคนเลย ทำเอาอาร์ตอี หนึ่งประมาณจักสามสิบนาทีทุกคนเลยแล้วก็มาเบิ่งว่ามันสุกแล้วบ่ เต้าน้อยทุกคน นี่น้อยนึงไปแล้ว ถือจิ๊บ เราก็เลยปล่อยทุกคนเลย ยังน้อยๆนึง อ๋อปล่อยแคมน้ำเลยทุกคนเลย ลงไปแล้ว ขาหญ้านี่ปะ นี่นะทุกคน ฟืดไปเร็ว ไปแล้วฟูฟู ฟู นี่ทุกคน หมกปลาเขาก็ได้สุกเรียบร้อย อุ้ยหอมขนาดทุกคนเลย ปูอายทดโทษหากระโปรงมาใหม่ๆทุกคนเลย อ่า เป็นตะแซ่บขนาดทุกคน อืม อืม มกปลาทุกคน ทางนี้ก็ปิ้งปลาอีกแล้วทุกคน นี่เราปิ้งแน่ นี่คือแก้ว มองเข้าคักๆทุกคนเลย โอ้ หอมขนาดทุกคนเลย ฮะกินข้าวก่อนทุกคนมานี่นะ กินข้าวได้บัดนี้นะ สิมองป่าทุกคนเลย นี่นะเอาไปก็คืน จังจะนี่เลย เอาพอดีงามเลยนะ สิมองเอาทุกคน ป่าเชื่อเลยนี่ ป่ากระบิดเปอร์เลยนะทุกคนได้เป็นโตเป็นโตงามๆเลย จะตัก เชื่อเลยนี่ อืม อืม มาทุกคนมา อืม ครับทุกคน มาทุกคนมา อืม ปลาปิ้ง อืม อืม ปลาปิ้งก็แซ่บทุกคนเลย <coughs> มันมันทุกคนเลย ครับ ชิโร่กับปลาปิ้งไหม อืม นะทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ช่ำนี้ทุกคนเลย กะของมกขอบใจผู้ติดตามนะครับชมกะไว้คลิปหน้าแล้วยังพบพ้อกันใหม่.